มาวิเคราะห์ทองวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบเก้า นะเมื่อวานได้ลงยาวเลยนะ ลงยาวเลยนะครับ ทีนี้ชน trend line นะมันชน trend line แล้วเด้งขึ้นใหม่นะครับ สำหรับ สี่ ชั่วโมงนะครับตอนนี้คือได้ทำ double top แล้วก็ลงมานะทีนี้ชน trend line ครับชน trend line แล้วเด้งขึ้นนะครับ ถ้าสี่ชั่วโมงยังคงขึ้นต่อเนื่องแบบนี้ นะครับก็เป็นเทรนด์ขึ้นต่อนะครับ มีอีก ถ้าเกิดว่ามัน ชนตรงนี้แนว supply ตรงนี้แล้วไม่ทะลุแล้วมีการทำแท่งแดงลงมาแบบนี้โดยทะลุ low ตรงนี้อันนี้ confirm ว่ามันลงชัวร์นะครับ ก็ต้องรอดูนะว่ามันลงไหมแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาทะลุตรงนี้ ตรงหนึ่งหนึ่งเนี่ยห้า สองห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นต่อ ครับเด้งขึ้นต่อไปต่อเนื่องตามเทรนขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ โดยที่จุดตัดสินก็คือโซนนี้แหละ supply โซนนี้แหละนะครับ supply โซนนี้ว่ามันเด้งขึ้น แล้วค่อยย่อ buy นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลงยาวๆเลยตรงนี้ก็เป็น sell เลยนะครับ sell เลยอย่างชัดเจนเลยถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้นะครับ